นี่อันตรายนะครับ
อืม
เพราะมันไม่ผ่าน QC 1 วัสดุหรือ
ครับ
ไม่ได้มาตรฐาน
กลไกข้างในมันไม่ได้มาตรฐาน
ครับผมมาที่ท่านผบ.ชินโชติบ้างฮะ
แต่สิน
ครับ
คือขบวนการนี้มีเยอะไหมฮะ ที่เรามีการสืบทราบไป มีการลักลอบเบเกอร์ปลอมนะฮะ
เราต้อง ครับถ้าในส่วนของเบเกอร์ปลอมเนี่ยนะครับก็ถือว่าตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเกือบทุกชนิดนะครับ
ครับ
ครับ
ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับแต่เราก็ไม่ขอเอ่ยนามว่ามาจากประเทศไหนเพราะอาจจะกระทบความสัมพันธ์
ครับ
ครับ
แต่ถามว่าสินค้าประเภทนี้ตอนนี้นะครับมาคุมตลาดของประเทศไทยหมด
อืม
นะครับ
อืม
เป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
ครับ
นะครับคราวนี้ในเรื่องของสินค้าไม่ได้มาตรฐานตัวนี้เท่ากับเราวันนี้เราเสียดุลการค้าที่ไปซื้อของไม่มาตรฐานมา
อืมอืม
ใช้ก็ไม่มีอินชัวรันคือไม่มีประกัน
ครับ
ครับ
นะครับแล้วมาตรฐานก็ไม่ได้นะครับ
อืม
การดูแลหลังการขายก็ไม่มีพอซื้อมาแล้วมันกลายเป็นขยะ
ครับ อืม
ปัญหาของประเทศไทยเราวันนี้เราไปคิดว่าของถูกจะเป็นของดีมันไม่มี
อืม
ครับ
นะฮะตามนิยามที่ให้ไว้เพราะวันนี้เราเสียดุลการค้าคือเอาเงินไปซื้อขยะ
ครับ อืม
เพราะว่าใช้เนี่ยอย่าง3 เดือน
ครับ
เสียเนี่ยผมถามว่าจะไปให้ใครซ่อมจะไปคืนใคร
ไม่ได้
เพราะมันเป็นของที่ไม่มี
อืม
ให้มิซูมิซูก็ไม่ชอบ
คุณภาพ ไม่ซ่อมเพราะเป็นของ
อ๋อเราไม่การันตีครับเราไม่ซ่อมให้
ไม่การันตีนะครับ
ครับ
วันนี้ปัญหาของประเทศเราอย่างหนึ่งก็คือว่าวันนี้เรา ผู้บริโภคของเราเนี่ย ไม่ดูเงื่อนไขของเวลาในการใช้
ครับ
ครับ
กลับกลายไปเห็นว่าของถูกแล้วเอามาใช้อันนี้มันจะเกิดภัยมหันต์
อืม ครับ
ถ้าเราเอาไปกินถ้าตัวนี้เป็นของรับประทานได้กินก็เป็นโรค
ครับ
อืม
อืม
ถ้าเอาเป็นของใช้อย่างนี้เอาไปใช้ก็เกิดมหันตภัย
ครับ
อืม
ตัวนี้ถ้าใช้ในโรงงานนะครับหรือใช้ในอะไรเนี่ยถ้าไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าไม่ใช่แค่500 700นะครับมันเป็นร้อยล้าน เป็นจำนวนล้านที่เราต้องเสียหาย
อืม ครับ
ครับ
ผมถามว่าถ้าอายุการใช้งาน10 ปีกับของ700เรา700กับเวลา
อืม
ครับ
กับเอา500กับ6 เดือน
ครับ
มันต่างกันเยอะเพราะนั้นผมถึงบอกว่าผู้บริโภควันนี้ต้องพิจารณา
อืม
ครับ
ว่าเราจะ ไปอยู่ในบนความเสี่ยงนั้นหรือไม่
ครับ
แล้วมันก็มีปัญหาต่อชาติผมถามว่า
อืม ครับ
reuse หรือ recycle ของประเทศไทยเรายังไม่พัฒนามาก
อืม
วันนี้เรากลับกลายเป็นว่าเราไปนิยมใช้ของที่ไม่มีมาตรฐานนะครับของปลอม
ครับ คือสูญเสียรายได้
เราอย่างน้อยดุลการค้าเราไปแน่นอน
ขยะก็เพิ่ม
ขยะเพิ่มท่านไปดูที่สาย3พุทธมณฑลสาย3มันกองยิ่งกว่าภูเขาอีกครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็เก็บสินค้าประเภทนี้ไว้ในประเทศแล้วผมถามว่าระบบรีไซเคิลเราก็ไม่ดี
ครับ
ครับ
reuse เราก็ไม่ดีปรากฏว่าเราเป็นที่เก็บขยะของ ประเทศเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาไม่สามารถจะส่งขายไปในตลาด
ประเทศ
ของอเมริกาได้ตลาด
ครับ
EU ได้เพราะตรงนั้นเขาค่อนข้างเข้มแข็งในเรื่อง
อืม
ของสินค้าประเภทนี้
ครับ
ของที่ท่านผบรับผิดชอบในการดูแลเนี่ยนอกจากเบเกอร์เขายังมีสินค้าชนิดอื่นด้วย
ครับ ผมกลับเรียนอย่างนี้ครับว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเรามีสำนักคดีทางด้านทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
ครับ
ที่ดูแลด้านทรัพย์สินทางปัญญาก็มีเครื่องหมายการค้า
อืม ครับครับ อืม
นะครับลิขสิทธิ์สิทธิบัตร
ครับ
นะครับพวกนี้คือถ้าเป็นของละเมิดทั้งหมดหรือไปละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็อยู่ในการ control ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยที่จะดูแล ทางด้านนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเงื่อนไขในความเป็นคดีพิเศษกับ
ครับ
ตำรวจเนี่ย
อืม
เราจะแบ่งแยกกันไว้ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
ครับ
คือคดีไหนที่มีความซับซ้อนยุ่งยากในการสืบสวนจับกุมหรือต้องใช้มาตรการพิเศษในการเข้าไปสืบสวนจับกุมเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของ
อืม
DSI นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็หรือในคดีที่มีการกระทำเป็นโครงข่ายเยิงใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
ครับ
อืม
ก็จะเป็นหน้าที่ของ DSI ที่เข้าไป
ก็อย่างนี้ก็หมายความว่าโกดังที่มีการทลายสินค้าปลอมเป็นเบเกอร์ปลอมตัวเนี้ยมูลค่า 10 กว่าล้านนี่มันมีความซับซ้อนมากเลยเหรอครับ
ครับผม ก็อย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้ว่าวันนี้เนี่ยการนำเข้ามานะฮะช่องทางการนำเข้าของล็อตนี้ถือว่า เป็นปริมาณมากนะครับเท่าที่จับมาคืออันนี้ปริมาณมากแล้วญี่ปุ่นสนใจ
ครับ
ครับ
อืม
ผมเรียนอย่างนี้ว่าวันนี้ ผู้กระทำความผิดก็ไม่ได้เอาของมาตุนไว้เพื่อให้จับ มีการถ่ายเทของตลอดจากการตรวจสอบบัญชีแล้วเราจากการที่เราเข้าไปตรวจสอบเราไปยึดบัญชีเนี่ย
ครับ
เขาทำมาหลายปีแล้ว
อืม
นะครับถ้าเราคิดมูลค่าความเสียหายที่เกิดจากการกระทำครั้งนี้ผมว่ามันไม่ใช่แค่10 ล้านมันเป็นหลายร้อยล้าน
ครับ
เพราะเราไปดูบัญชีแล้วมันมีการกระจายของไปทั่วประเทศเลยนะครับ
ทำไมทางนี้ไม่ไล่จับตั้งแต่ตอนที่หลายๆปีก่อนนะฮะ
คือในส่วนของมิตซูบิชิเองนะครับก็ได้มอบหมาย
ครับ
ให้กับ บริษัทอื่นๆนะครับให้ดูแลเรื่องนี้อยู่
ครับ
แล้วก็ในส่วนของตุรกีเองเนี่ยเมื่อได้รับมอบหมายให้เข้ามาดำเนินการ
ครับ
ก็ได้ รับความกรุณาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
คดีพิเศษครับ
ประสานข้อมูลกันนะครับว่ามันมีบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นของคนต่างชาติ
ใช่
ครับครับ
นะครับเข้ามา
ใช่ครับ
อันนี้คือคนต่างชาติเข้ามาปักหลักปลอมเหรอฮะ
ค้าขาย ถูกครับ
ครับ
นำสินค้าปลอมเข้ามาเพื่อ
เข้ามาในประเทศไทย
ถูกครับ
จำหน่าย
ครับ
เพื่อมากระจายสินค้าจำหน่ายในประเทศ
ครับ
อืม
ตอนเรารู้มากี่ปีแล้วครับทางมิสูฮะ
ก็เป็น ทางเราเพิ่งได้รับข้อมูลมาเมื่อประมาณ ต้นปีนี้นะครับ
ต้นปีนี้
ต้นปีนี้ครับ
โอ้แสดงว่าก่อนหน้านี้เมื่อกี้ผบ.บอกกี่ปีนะฮะ
ผบฮะ
ก็มันมีหลายตัวสินค้าที่ละเมิดนะครับไม่ใช่ของมิต
ครับ
ถ้าเฉพาะบริษัทนี้โรงงานนี้ฮะ
ซูนะครับ ครับ เฉพาะในส่วนของมิตซูเนี่ยก็ตัวนี้ที่เราตรวจสอบบัญชี ก็มีการจะมาเอามาจำหน่ายเป็นระยะระยะ
ประมาณกี่ปีแล้วฮะ
นะครับ ก็ประมาณตั้งแต่ปี53นะครับ 53
53
13
นะ
54 55 ประมาณเอา2ปี
ครับก็ 2-3
พิเศษ
เต็มๆ
ปีครับ
2ปีเต็มๆระบบการตลาดเขาไม่แพร่กระจายไปทั่วประเทศ
ครับ
ตรงนี้นะครับที่น่ากลัวนิดหนึ่งก็คือว่าจากการตรวจสอบเอกสารที่ยึดมาได้
หมดแล้วครับ ครับ
ครับ
ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะครับแจ้งมาทางเรา ญี่ปุ่นเขาตกใจมากครับ
อืม
มันมีเบเกอร์ที่เป็นใช้กับโรงงาน
ครับ
อืม
จำหน่ายให้กับโรงงาน
โอ้
ครับ
ไปแล้วเนี่ยเป็นหลายร้อยตัว
โอ้ยอย่างนี้ก็หมายความว่าลูกค้าเขานี่ทั่วประเทศเลยนะฮะ
ครับสินค้าตัวที่เป็นเบเกอร์ที่ใช้ควบคุมเครื่องจักรหรือควบคุมการทำงานในระบบไฟของโรงงานใดโรงงานหนึ่งเนี่ยที่
ครับ
อือฮึ
ซื้อจากเขาไปเนี่ย
ครับ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างอันตราย
ถ้า3 ปีของการประกอบการมันก็จะต้องมีลูกค้าที่เหมือนกับแบบได้เป็นการตั้งบริษัทหรือว่ามีโกดังขึ้นมาเพื่อเก็บสินค้าหรือเพื่อแล้วกระจายไปฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือกระจายไปแล้ว
ก็ กระจายไปแล้วส่วนหนึ่ง
ทั่วประเทศ
อืม
ครับ
คิดว่าประมาณสัก เยอะขนาดไหนฮะ
เท่าที่เอกสารนะครับ
ครับ
ครับ
น่าจะ อยู่ประมาณสัก เป็นหลักพันชิ้น
หลักพันชิ้น
หลักพันชิ้นก็เท่ากับว่า
พันชิ้น พันชิ้นนี่คือ
แต่ละโรงงานสมมติใช้โรงงานละ10เป็นร้อยร้อยโรงงาน
อันนี้พันชิ้นนี่ต่อเดือนนะครับ
ต่อเดือน
ต่อเดือนนะครับ
ถ้าเป็นปีโอ้โห
ก็ต้องคูณดูครับแต่ว่า
แสดงว่าโรงงานเกือบทั่วประเทศตอนนี้เบเกอร์ปลอม
คือ ก็มีครับเป็นที่ส่งไปเนี่ยครับมันจะเป็นเหมือนกับว่าส่งไปให้ตัว
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นตัวเอเย่นของเขา
ครับ
ที่ขายตามภูมิภาคต่างๆ
ครับ
กับที่สั่งไปให้ลงคือไอเบเกอร์ตัวนี้ชนิดที่บอกว่าตัวใหญ่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เขาจะใช้สำหรับเป็นตัว
ตัวใหญ่คือไม่ใช่ตัวขนาดนี้ใช่ไหม
โอ้โหตัวขนาดนี้ครับ
ตัวใหญ่ครับ
ของโรงงาน
ตัว ของโรงงานเลย
ครับที่ใช้แบบกับโรงงาน
ขนาดใหญ่เท่ากับ A4 ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ใช้เฉพาะโรงงาน
อันนี้คือเดือนหนึ่ง เป็นพันๆตัว
ไอเนี้ยเขาขายไปตัวเดือนหนึ่งประมาณเกือบ100ตัว
เกือบ100ตัวก็คือปีหนึ่งก็ประมาณ
ครับ
ครับ
เป็นพัน
เป็นพัน
ครับ
2 ปีก็ไม่ต่ำกว่า 2,000
ครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่า โรงงานนั้นอาจจะยังโชคดีอยู่
ท่านจะบอกกับโรงงานนี้ไงดีฮะ
ครับ
ก็ถ้าจริงๆแล้วผมเชื่อว่า ราคานะครับที่ถ้าเป็นของแท้ที่ท่านใช้อยู่เนี่ย
ครับ
ก็ 20,000 กว่าบาทขึ้นไป
ครับ
แต่ถ้าท่านซื้อจากตัวที่เป็นของปลอมเนี่ยนะครับก็ตกอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ
ครับ
ก็ราคาก็ไม่ได้ห่างกันมากกว่าแต่ความปลอดภัยมันก็จะสูงกว่า
20,000 20,000
20,000 กับหมื่น
ครับ
24,000 กับ
ต้น
11,000 หรือ 12,000 ที่เขาขาย
ถ้าเป็นของแท้คุณภาพเนี่ยสามารถจะใช้ได้กี่ปีฮะ
ของแท้เนี่ยจะใช้ได้มากกว่า10 ปีครับ
มากกว่า10 ปี
เพราะว่าอย่างหนึ่งที่เบเกอร์ทางที่ได้มาตรฐาน เขาจะไม่ได้พิมพ์สวยนะครับไม่ได้เป็นสกรีนสวยอะไรอย่างนี้แต่ตัววัสดุคือพลาสติกจะทนไฟ
ครับ อ่า ครับ
ตัวพลาสติกนะครับจะทนไฟ
คืออันนั้นคือของแท้
ของแท้ครับ
ถ้าของปลอม
ถ้าของปลอมนี่ก็มันผมคิดว่ามันไม่ทนมากเพราะว่าของไอ้วัสดุทนไฟเนี่ย
ครับ
จะมีเขาเรียกว่าค่าต้นทุนที่สู
อืม
งมากสูงหลายสิบเท่า
ครับ อืม
ครับ
นะครับเขาก็เลยเอาพลาสติกที่แบบ เป็น reuse หรืออะไรอย่างเงี้ยมาทำเป็นของปลอมซึ่งก็ดูแล้วไอ้สีดำเนี่ยก็คือเอาตัวอื่นมาหลอมแล้วก็ใส่สีเข้าไปมันจะเป็นสีดำได้
ครับ
ครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าสีดำของแท้เนี่ย
อืม ครับ
เขาจงใจที่จะย้อมให้เป็นสีดำเพื่อไม่ให้กลับมา reuse ใหม่
ครับ
อ๋อครับ
ท่านโรงงานต่างๆที่บอกเนี่ยฮะควรจะตรวจสอบยังไงดีฮะตอนนี้
ก็
พอผมเชื่อเขาดูรายการเราเนี่ยหนาวๆร้อนๆตามๆกันว่าโรงงานเขาจะถูกไฟไหม้เมื่อไหร่
สิ่งหนึ่ง ครับสิ่งหนึ่งที่จะตรวจสอบได้เลย ก็ดูเบเกอร์คืออันที่หนึ่งว่าซื้อจากที่ไหน
ครับ
จากตัวแทนหรือเปล่า
อืม
นะครับ
ถ้าเกิดตัวแทนจำหน่ายเขาจัดระบบแบบมิซูเลยทำอย่างดีเลย
เราต้องเช็คครับว่าตัวแทนตัวนี้คนนี้เนี่ยเขาได้รับมอบหมายหรือซื้อสินค้าจาก dealer
ลำดับแรกเราเช็คจากไอ้ตรงนี้ก่อนไม่ดีนะฮะบอกเขาหน่อยที่ว่าคุณจะดูยังไงจึง
ครับ
ถ้าเช็คจากตัวนี้นะครับ
จะเป็นของปลอมของจริง
คนปกติเนี่ยจะดูได้ยากมาก
ใช่เลยฮะ
อืม
จะดูได้ยากมากครับ
ทางมิตซูมีบริการไหม
สอบถามไปทางมิซูได้ครับ
หมายเลขด่วนมีไหมฮะ
ทางคือด่วนของมิซูเนี่ยต้องผมไม่ได้เอามาวันนี้แ
ครับ
ครับ
ต่ถ้าเกิดมีเบาะแสอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งไปที่เราได้ครับ
แจ้งผ่าน
อืม
ไป
แจ้งไปทางตีลกี้แอนด์กิฟฟินได้นะ
ครับ
แนวทางการสืบ
ครับเราจะ
หมายความว่าทางนี้กับทาง
ครับ
DSI จะดำเนินคดีกับเจ้าของโรงงานด้วยเหรอฮะ
ถูกครับ
ครับ
ไม่โรงงานที่เอาไปใช้เนี่ยเราจะไม่ดำเนินคดี
อ่า
ครับ
อืม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าทางที่ดีเนี่ยเขาตรวจสอบดูว่าสินค้าที่เขาเอาไปเนี่ยมีมาตรฐานหรือเปล่าโดย
ครับ
อืม
สอบถามไปทางตัวแทนมิตซูในประเทศไทยได้
ครับ
อืม
นะครับ
ท่านผบฮะแนวทางการสืบสวน
ครับผม
เขาจัดจำหน่ายอย่างไงฮะโกดังตรงนี้
ก็ตรงนี้เราที่เราไปสืบเนี่ยเราก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนนะครับเพราะ
ครับ
อืม
ว่าที่เนี่ยค่อนข้างที่เขาจะเป็น2ลักษณะคือเป็นจุดตั้งบริษัท
ครับ
ครับ
กับส่วนเขาไปเช่าเป็น
อ๋อเขาตั้งเป็นรูปบริษัทขึ้นมาเลย
ครับครับเป็นบริษัทขึ้นมานะครับมาจดทะเบียนในประเทศไทย
ครับ
ครับ
อันนี้ส่วนหนึ่งคราวนี้เขาก็จะขายทั้งของที่มันไม่มีเนมแบรนด์เนมคือของที่ไม่มีมาตรฐานสินค้า
อืม ครับ
ครับ
อย่างอื่นที่ไม่ถูกควบคุมก็มีปนอยู่ด้วยตรงนั้นเขาก็ไปใช้ตรงนั้นแต่ว่าไอสารไอของที่เก็บ
ครับ
แหล่งโกดังที่เก็บก็ไปเก็บอีกที่หนึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ไว้ห้องใหญ่
อืม ครับ
แล้วก็เอาอันนั้นเป็นที่เก็บเพราะนั้นการสืบสวนเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไปเช่าบริษัทไว้ในมันเป็นสุดซอย
อืม ครับ ครับ
เวลาเราเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นข้อสังเกต
ครับ
เขาก็จะไหวตัวทันเขาก็จะปรับสถานการณ์เพราะบริษัทเองเนี่ยเราต้องตามรถ
อืม
ว่ารถเนี่ยไปส่งตรงไหนไปเอาสินค้าที่ไหนนะฮะอัน
ครับ
ครับ
นี้เราต้องวางสายวางกระบวนการ
อืม
แหมน่าสนใจทีเดียว
เขาค่อนข้างที่
ครับ
ครับ
จะมีวิธีการของเขานะครับแล้วก็ในเรื่องของการกระจายสินค้าวันนี้กรมสอบสวนเนี่ยไม่ใช่จับได้แล้วเราหยุดนะฮะเรามองไปว่าวันนี้เขาเอาเข้ามาช่องทางไหน
อืม
ครับ
ผมกำลังจะดูบริษัทชิปปิ้งที่นำเข้ามานะครับกำลังตามต่อ
อืม ครับ
และส่วนที่เขากระจายของไปแล้วเนี่ยเราเช็คว่าของมันไปอยู่ที่ไหนบ้างคราวนี้เราก็ตามเก็บของนะครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้าคนที่เอาไปขายต่อรู้ว่าของนี้ไม่ผิดกฎหมายแล้วยังขายอันนั้นเขาอาจจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาเป็นตัวการร่วมด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่รู้ว่าของนี้เป็นของผิดเขาอาจจะถูก
อืม ครับ
ทางผู้ขายเนี่ยไปบอกว่ามันเป็นของถูกต้อง
ครับ
อันนั้นเราอาจจะเก็บของมาแล้วสอบเขาเป็นพยานอันนี้เราก็ดูเป็นลายๆไป
ครับ
ครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของกระบวนการที่เรียกว่าทำเบรกเกอร์ปลอมอันตรายจริงๆครับ
นะครับ
ซื้อไปไม่กี่เดือนโรงงานท่านอาจจะถูกไฟไหม้ได้เพราะเบรกเกอร์ปลอม ช่วงนี้คงพักสักครู่ช่วงหน้าลองมาดูนะครับว่าเครือข่ายกระบวนการนี้ตั้งแต่นำเข้ามา แล้ววิธีการกระจายสินค้าในขณะเดียวกันทางมิตซูจะมีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรบ้างพักครู่เดียวครับ